สวัสดีค่ะ วันนี้ครูพามาที่โรงเรียนนะ มาดูความเรียบร้อย ของฝ่ายสารสนเทศเตรียมความพร้อมในการที่จะ เปิดเรียนนะคะ ตึก หกสิบ ปี ชั้นบนสุดเลย เดี๋ยวขึ้นไปดูกันค่ะ ขึ้นไปบนตึกชั้นสี่ อาคารอนุสรณ์หกสิบ ปี ขึ้นไปยาวหน่อยเหนื่อย ไปดูความเรียบร้อยของเด็กๆ มาเตรียมความพร้อมอินเทอร์เน็ตระบบสื่อสาร ในการให้ครูเขาสอนออนไลน์
อันนี้คือเว็บแคมกล้องเว็บแคมที่จะใช้ต่อกับซูมในการสอนเด็กที่บ้านกับที่โรงเรียนให้เรียนพร้อมกัน
อ๋อ อ๋อ มันจะออกทางจอนี้เลย
อันนี้คือให้เห็นกระดานใช่ไหมพี่
ได้เลย ออกซูมด้วย
อ๋อออกซูมได้ด้วย ก็คือมันจะเห็นแต่กล้อง
ตั้งอุปกรณ์ของโปรแกรม ไอ อี ซี นะคะ การเรียนการสอนภาษาอังกฤษเข้ม ได้ คือว่าโครงการ ไอ อี ซี เนี่ย เป็นโครงการหลักของโรงเรียนเรามาตั้งแต่นานแล้วนะ โครงการนี้ Intensive English Course ถือว่าเป็นโครงการที่มีประสิทธิภาพ แล้วก็มีคุณครูกัญญานีนี่แหละนะคะ เป็นหัวหน้าโครงการมานานนะ เป็นมานานมาก แล้วก็บริหารงานดีมาก
เป็นมานานมาก
นะ เป็นโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งเลย ที่มีคุณภาพประสิทธิภาพเยี่ยมยอด ขอชื่นชมนะคะ ขอชื่นชม
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณท่านผู้ปกครองด้วยนี่เห็นไหม
ค่ะ ตึกนี้เป็นตึกของโครงการ English Program โครงการ English Program ก็การเรียนการสอนตอนนี้แล้วก็ออนไลน์นะคะ แต่ถ้าจะเป็น ออนไซต์ก็มีความพร้อมสูง สามารถเรียนได้เหมือนกันค่ะ อุปกรณ์เทคโนโลยีมีความพร้อม ที่จะเปิดเรียนทุกรูปแบบค่ะ ส่วนนี้เป็นโครงการส่งเสริมศักยภาพผู้เรียนด้านภาษาจีน Intensive Chinese Course หรือ ไอ ซี ซี อยู่ในตึกอาคารอนุสรณ์ หกสิบ ปี เช่นเดียวกับ ไอ อี ซี เมื่อสักครู่นี้นะคะ ที่พาขึ้นไปดู มีความพร้อมในด้านการเรียนการสอนเช่นเดียวกันนะคะ จะออนไซต์ออนไลน์ไม่มีปัญหาค่ะ คุณครูหัวหน้าโครงการ และทีมงานได้เตรียมความพร้อม อย่างเต็มที่ค่ะ จะเห็นได้ว่าโรงเรียนของเราค่ะ คุณครูและบุคลากรนั้นได้เตรียมพร้อมในการที่จะเปิดเรียน ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบใดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนที่โรงเรียนหรือออนไซต์หรือการเรียนทางด้านออนไลน์ เราได้จัดรูปแบบ การเรียนการสอนนะคะ เตรียมสื่อเทคโนโลยีไว้สำหรับสอนลูกๆของเราไว้พร้อมค่ะ ท่านผู้ปกครองนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เราจัดการเรียนการสอนตามสถานการณ์ค่ะ เอาละค่ะ ในคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวครูต้องไปภารกิจต่อแล้วพบกันใหม่กับครูในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ